ทำไมยิ่งเกาเรายิ่งคันคะทุกคนอีความคันเนี่ยมันมีความคล้ายกับความเจ็บนะฮะมันคือความเจ็บในระดับที่น้อยมากๆเดี๋ยวพี่หมอลองเทียบให้ฟังนะสาเหตุที่ทำให้เราเจ็บคืออะไรเราโดนทิ่มโดนอะไรใส่ผิวหนังซึ่งเราก็จะตอบสนองโดยการกระเด้งตัวหนีออกมาถูกไหมครับแต่ความคันเนี่ยคือผิวมันถูกทำร้ายแค่เล็กๆน้อยๆให้ผิวมันพอจะเปิดออกนิดๆในระดับเซลล์อย่างเช่นเราโดนยุงกัดโดนหมามุ้ยอะไรเงี้ยนะครับร่างกายก็จะตอบสนองโดยการเกาเพื่อที่จะให้เล็บเนี่ยมันขูดเอาสิ่งที่ทำร้ายผิวออกไปนั่นเองอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผิวเราเนี่ยเปิดออกคืออะไรรู้ไหมครับผิวแห้งครับพอผิวแห้งเนี่ยมันจะเปราะบางจนมันเปิดออกแล้วก็กระตุ้นความคันขึ้นมาแต่พอยิ่งเกาผิวมันก็ยิ่งเปิดดิมันก็ยิ่งคันครับพอยิ่งคันก็ยิ่งเกาอีกเราจะหยุดวงจรอุบาทนี้ได้เนี่ยต้องให้ความชุ่มชื้นกับผิวและช่วยทำให้ผิวเนี่ยซ่อมแซมตัวเองครับอันนี้พูดในฐานะคนที่ผิวคันที่สุดในโลกถ้าไม่มีโลชั่นเนี่ยพี่หมอตายเลยเนี่ยครับบางคืนคันมากนอนไม่ได้เลยเกาทั้งคืนที่ใช้โลชั่น ซี แลบ ของ Q-Press เนี่ยเพราะชอบเป็นการส่วนตัวนะครับไม่เกี่ยวกับวิชาชีพนะคือเขา moist ดีมากแต่เนื้อเบาเกลี่ยง่ายเวอร์เพราะว่าเขาแปรสภาพสารบำรุงสี่ชนิดของเขาให้มีขนาดเล็กมากด้วยเทคโนโลยี Sub Micron Barrier Rescue Complex เป็นเอกสิทธิ์ของทาง Q-Press เขาเลยสารบำรุงพวกนี้ครับจะเข้าไปเติมเต็มช่องโหว่ของผิวผิวก็จะเต็มชุ่มชื้นขึ้นกลับมาแข็งแรงแต่เห็นสารบำรุงเขาเข้มข้นขนาดเนี้ยเขาไม่เหนอะเลยนะเหมาะกับบ้านเมืองเราเหลือเกินรู้เลยว่าเขาคิดมาเพื่อพวกเราชาวคนเมืองร้อนชื้นจริงๆและผ่านการทดสอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังว่าไม่ก่อให้เกิดการอุดตันและก็การระคายเคืองด้วยนะครับแล้วถ้าใครผิวแห้งลอกมากๆเนี่ยใช้ตัวบอดี้ครีมของ Q-Press ไปด้วยได้เลยนะครับพี่หมอซื้อมาตุนทั้งคู่เลยชอบมาก